โอเคนะครับสำหรับนะครับ วันนี้นะฮะกับงานที่ยังคง ทำอยู่ปกตินะครับสำหรับคิววันนี้นะครับไม่ใช่เป็นคิวเคลือบแก้วนะครับแต่ว่าเป็นคิวที่ทำต่อเนื่องจากก่อนหน้านี้ก็คือตอนต้นปลายปีอ่ะที่จะมีรถอยู่คันหนึ่งนะครับลอกคราบเคลือบแก้วหรือขัดคราบเคลือบแก้วไปเราพามาดูกันในห้องก่อนนะฮะว่าสภาพที่เห็นเนี่ยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงแล้วนะครับ แล้วก็รถเงาระดับหนึ่งเลยทีเดียวก่อนหน้านี้นะครับถ้าอยากรู้ว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะไปดูคลิป ย้อนหลังนะครับที่แปะอยู่ตรงหน้าคอนเทนต์นะหน้าข้อความนะแล้วคุณจะรู้ว่าโซนนี้ทั้งโซนนะฮะขุ่นไปด้วยการขัดกระดาษทรายนะครับเพื่อเอาคราบ เคลือบแก้วออกก่อน ตรงโซนนี้ทั้งแผ่นเลยต้องขัดกระดาษทรายใหม่หมดจะขุ่นหมดเลยนะ มาถึงตรงนี้ ถึงประตูหลังขุ่นหมดเลยนะครับตอนนี้ออกมาอย่างที่ท่านเห็นนะฮะมาอยู่กันในห้องนี้มันก็เงาอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละแต่ว่า งานที่แท้จริงนะครับจะต้องดูที่กลางแดดนะฮะสำหรับรถสีดำเนี่ยในห้องเนี่ยยังไงก็เงาจะบอกว่าวันคันนี้ผมขอ ส่งงานที่ 97% จะมี 3% ไว้ เหลือตามขอบตามร่องนิดนึงซึ่งเครื่องมือไม่สามารถเข้าถึงได้แล้วนะครับถ้าจะต้องทำจะต้องถอดอีกเยอะเลย2 วันไม่เสร็จแน่นอนโอเคเรา ขอพาไปดูกันข้างนอกบ้างสำหรับรถคันนี้นะครับ Civic FK สีดำนะฮะเดี๋ยวเราจะพามาตรวจงานกันข้างนอกนะครับสำหรับวันนี้นะครับร้านเราจะค่อนข้างจะสวยงามมากมี3สี4สีเลยมีทั้งสีน้ำเงินสีดำสีแดงสีเหลืองครบนะฮะ ครบนะฮะ เดี๋ยวเราจะพารถมาตรวจงานนิดหนึ่งอ๋อสวัสดีครับน้องพุทธโอ้โหมาพอดีเลยนะฮะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เป็นคนที่ดูแลรถดีมากๆนะฮะกับลูกค้าที่เคลือบแก้วไปกับเราแล้วนะครับวันนี้มาทำอะไรอะครับ มาล้างนะครับโอเคครับได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะฮะเพราะว่ารถลูกค้าของเรานะครับที่ติดสติกเกอร์หรือว่าเคลือบแก้วไปกับเราเนี่ยเราจะรับล้างปกตินะครับอย่างวันนี้น้องฟุตมาจังหวะที่ถูกต้องมากเลยไม่ได้นัดนะเนี่ยนะครับก็จะมีครบสีเลยสีดำสีเทาสีแดงสีเหลืองครบๆเลยโอเคขอตรวจงานก่อนนะครับ ตอนนี้ขอตรวจงานนิดนึงน้องพุทธวางกุญแจไว้เลยเดี๋ยวผมจัดการต่อเองนะฮะ ออกมาตรวจงานข้างนอกนิดนึงสำหรับคันนี้นะก็อย่างที่บอกนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครได้เห็นนะครับจะรู้ว่ารถคันนี้โหรอยลืมเลยนะครับ กับรอยที่มาตอนแรกอ่ะ ทึบเลยนะครับ ตอนนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะเห็นพร้อมกันทั่วโลกนะครับ ว่า สภาพหลังจากเสร็จเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค จอดได้เลยจอดได้เลย โอเคนะเดี๋ยวเราพาไปดูกันรอบๆคันนะครับสำหรับ รถ Civic FK สีดำคันนี้นะที่ เดี๋ยวเย่เอาคันเทาไปล้างเลย ขอบคุณมากขอบคุณมากครับนี่พามาดูชิ้นส่วนรอบๆคันก่อนนี่ชิ้นนี้นะบอกไว้ก่อนว่า นานมากนะเพราะว่าชิ้นนี้ผมต้องถอดโลโก้นะครับ ซ้ายขวาเลยเพื่อจะได้ขัดด้านล่างแล้วก็ต้องหา เพจมาลองให้มันตรงเนี่ยไม่ง่ายเลยนะแปะโลโก้นี่ใช้เวลา2ชั่วโมงนะครับกับความพึงพอใจที่ผมบอกนะ 90 98% นะโซนนี้ยังไม่ถึงนะเห็นป่ะเครื่องมือมันไม่สามารถขัดเข้าไปได้นะครับแต่สภาพที่มากับสภาพที่ไปนะครับบอกไว้เลยว่าคนละคันแน่นอนนะกับตอนนี้อย่างที่เห็นนะครับความเงางามนั้นรอยที่เกิดขึ้นจากการเคลือบแก้วจากรอยขัดเนี่ยหายไปได้อย่างน้อย 97% นะครับเหลือ 3% ไว้มีเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับเราพามาดูฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงนี่จุดๆนี่คือพวกสะเก็ดหินนะแต่ว่ารอยส่วนใหญ่จะหายไปแล้วเห็นปะ นะครับนี่ครับนี่คืองานแก้ไขนะบอกไว้ก่อนนี่คืองานแก้ไขนะครับสำหรับรถที่ เคลือบแก้วมาพอดีว่าก่อนหน้านี้คันนี้เขาเคลือบแก้วที่อื่นมาแหละเนาะแล้วมันเกิดปัญหาจากรอยคราบน้ำยาซึ่งน้ำยามันแข็งตัว น้ำยามันแข็งตัวแล้วทำยังไงอ่ะ ทำยังไงนี่ไปดูคลิปย้อนหลังเลยนะ ท่านจะรู้เลยว่าขั้นตอนการแก้ไขเนี่ยไม่ง่ายนะครับถ้าตอนทำตอนแรกเนี่ยกับ ละเอียดเรียบร้อยแล้วก็ระมัดระวังเนี่ยทุกอย่างจะออกมาได้ราบรื่นมากแต่คันนี้นี่ก็ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบระดับหนึ่งเลยจะบอกว่าอันนี้คันนี้บอกไว้ก่อนคันนี้ไม่ได้เป็นการขัดเคลือบแก้วนะ เป็นขัดคราบเคลือบแก้วนะครับเพราะว่าคราบเคลือบแก้วก่อนหน้านี้นะฮะที่อยู่บนรถคันนี้มันเป็นทั้งคัน บางชิ้นนี่โอ้โหรับไม่ได้เลยเป็นคราบรอยแบบโหดโหดจริงๆนะครับ เห็นแล้วลูกค้าก็ ไม่อยากขี่รถเลยอ่ะแต่ก็ปีใหม่นี่ก็เอาไปขี่ เพราะว่าร้านเราปิดนะแล้วก็มาเริ่มทำกันใหม่นะครับทำกันใหม่ในช่วง2วันที่แล้วรถมาเมื่อวานนะครับก็เตรียมผิวกันอีกรอบนึงนะครับก่อนที่เราจะ ขัด ฟินาเล่แล้วก็เคลือบสีให้อันนี้เป็นการขัดเคลือบสีเท่านั้นนะบอกไว้ก่อนนะเป็นการขัดเคลือบสีเท่านั้นยังมีบอกอีกอันนึงท่านอย่างเงี้ยในร่องพวกนี้นะครับ เราไม่สามารถไปขัดได้นะครับเพราะว่า น้ำยาเคลือบแก้วมันเข้าไปถึงด้านในแล้วมันไม่สามารถขัดถึงนะอย่างที่บอกนะงานแก้ไขนะครับงานแก้ไขจะค่อนข้างยากกว่าการทำในครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะใช้เวลาที่แตกต่างความระมัดระวังที่แตกต่าง โอ้ย หลายอย่างครับออกมาก็ น่าพอใจเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้คือผมพอใจกับงานเขามากแล้วก็ สุดมากจริง เสีย ใช้เวลาในการทำค่อนข้างเยอะนะบอกไว้ก่อนนะครับกับรถที่ขัดคราบเคลือบแก้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะต้องขอส่งงานคันนี้เลยแล้วกัน ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะที่เรา ทำได้ทุกวันและคงยังทำอยู่ งานยากขนาดไหนเราก็จะพยายามทำถ้าไม่จนถึงขั้นทำสีนะฮะถ้ายังเป็นคนขั้นของ detailing ถ้าผมบอกว่าทำได้คือทำได้ถ้าผมบอกว่าทำไม่ได้ อันนี้ก็ทำไม่ได้เนาะผมจะทำได้ไงเนาะ <laughs> โอเคนะฮะสำหรับคันนี้นะครับขอส่งงานความสวยงามนะกันอีกรอบนึงนะฮะบอกแล้วเห็นไหมสะใจนะครับกับ งาน ขัดคราบเคลือบแก้วนะครับของรถ Civic FK สีดำคันนี้นะฮะที่ เสร็จสิ้นสวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอส่งนะครับท่านเจ้าของรถก็มารับได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณด้วยที่ให้ความไว้วางใจและก็สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับ ขอลาไปทำงานต่อก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ